สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถมานำเสนอนะครับเป็นเจ้า All New Mitsubishi Triton Plus นะครับรุ่นแคป 2.4 GLS Plus นะครับคันนี้ปี 2022 แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับสภาพป้ายแดงเลยครับคันนี้เลขไมล์แค่ 1,700 กิโลเมตรนะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับคุ้มมากนะครับจากรถใหม่ออกห้างมาถึง 734,000 บาทเลยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับได้ส่วนลดนะครับประหยัดจากรถใหม่ไปแล้วถึง 215,000 บาทเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับรถนะครับของเรามีรับประกันนะครับตัวถังโกนะครับผ่านการตรวจสภาพนะครับจากบริษัท วันนะครับรับประกันรถยนต์นะครับคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับของเจ้า Mitsubishi Triton Cab นะครับรุ่น 2.4 GLS Plus นะครับปี 2022 คันนี้นะครับว่าด้านนอกและด้านในสวยขนาดไหนนะครับนัดไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับกันชนหน้านะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้ Mitsubishi นะครับแบบโครเมียมนะครับคันนี้รถปี 2022 นะครับ ด้านกันชนหน้านะครับตกแต่งด้วยนะครับคิ้วโครเมียมนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกนะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับแบบ LED นะครับระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ ด้านฝากระโปรงหน้านะครับ ตกแต่งนะครับด้วยโลโก้นะครับ Triton Sport นะครับ ถัดมานะครับตัวด้านข้างนะครับล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับสี two-tone นะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับมาพร้อมนะครับยาง 245 65 R17 นะครับ สภาพยางนะครับใหม่มากนะครับคันนี้ วิ่งมาแค่ 1,700 กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับก็จะตกแต่งด้วยบันไดนะครับ สีดำนะครับ มือเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าและปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านบนนะครับตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับสภาพป้ายแดงนะครับเลขไมล์ 1,700 กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับข้างกระบะนะครับมาพร้อมสติกเกอร์นะครับไททันพัทนะครับ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ กระบะนะครับตกแต่งด้วยแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะตกแต่งด้วยกันชนหลังนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับมาพร้อมโลโก้นะครับไททันนะครับ 2.4 GLS Plus นะครับมาพร้อมกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับมือเปิดสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ คันนี้สภาพป้ายแดงนะครับรถมือ 2 สภาพป้ายแดงนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ ถัดมานะครับด้านภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab 2.4 GLS Plus นะครับตัวนี้นะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับ ส่วนเบาะนะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับคันนี้สภาพภายในใหม่นะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับเบาะแคปด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับเบาะหน้านะครับฝั่งคนขับนะครับ สภาพใหม่มากนะครับคันนี้ พวงมาลัยนะครับ อันนี้พวงมาลัยแบบ power นะครับหุ้มด้วยหนังนะครับตกแต่งด้วยหนังเลยนะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับได้ตรงนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับตัวเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมา 1,787 กิโลเมตรนะครับ ส่วนด้านเครื่องเล่นนะครับมาพร้อมหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ แอร์แบบออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ใหม่มากนะครับคันนี้ สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนนั่งกันต่อนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะครับ สมุดรับประกันนะครับบอกคู่มือการใช้นะครับ รถปี 2022 แท้เลยนะครับคันนี้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ มีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ รับประกันนะครับคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ได้รถ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับ และติดตามผมได้ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ